ได้ยินว่าอาหารเจที่วัดหานเยียนอร่อยยิ่งนัก ข้าถึงได้เลือกมาบำเพ็ญที่นี่ รีบชิมเร็วเข้า เป็นอย่างไรบ้าง
คุณหนู ข่าวลือนี่มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเจ้าคะ
อาหารนี้กับความอร่อย เหมือนว่า จะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกัน
คุณหนูชาวนาชาวไร่แถวนี้ มีทั้งเนื้อปลาและผักสด ให้ข้าเตรียมอาหารให้ท่านดีหรือไม่เจ้าคะ
ไม่ต้องหักเลือกกิน แล้วจะนับว่าบำเพ็ญได้ยังไง ถึงอาหารเจนี้จะเทียบฝีมือพ่อครัวที่เรือนไม่ได้ แต่ดูหน้าตาแล้วก็ไม่เลว สีสวยงามผักก็เขียวสด ข้าวก็หอม การตั้งสมาธิในพุทธศาสนาย่อมมีความลึกซึ้ง เชื่อว่าอาหารเจที่เรียบง่ายจืดชืดเช่นนี้ ต้องมีไว้เพื่อเตือนเราระลึกทุกในอดีตจดจำสุขในปัจจุบัน อย่าได้ลืมทางที่ผ่านมา ในเมื่อมาแล้วก็ทำใจให้สบาย เราก็คิดเสียว่ามาเพื่อเรียนรู้พระธรรม หากกินไม่ลง ก็ไม่ต้องฝืนก็ได้
พระอมิตาพุทธ โยม กินอาหารจะเหลือไม่ได้
คุณหนูของข้านาม
โยมทั้งสองพูดไม่หยุดก่อกวนความสงบ เพื่อเป็นการตักเตือน ขอให้อยู่ต่อเพื่อทำความสะอาดโรงเจด้วย
พระอาจารย์น้อย ข้ากินได้น้อย อาหารนี้ข้าขอไม่กินแล้วละ
เป็นเช่นนี้แล้ว โยมก็ไปสำนึกตนที่ศาลาเล็กเถิด
แค่กินข้าวยังต้องถูกลงโทษให้คุกเข่า นี่ข้าคิดอะไรอยู่กันแน่ ศาลาเยอะขนาดนี้ ที่ที่พระอาจารย์น้อยว่าคือที่ใดกันแน่ การสำนึกตนสำคัญที่ความจริงใจ อยู่ที่ไหนก็คงเหมือนกัน
เราไม่คิดเลยว่าเจ้าจะยังจำที่นี่ได้
นี่คือที่ที่กระหม่อมและฝ่าบาทเคยใช้แอบมาพักผ่อนยามเด็กกระหม่อมย่อมไม่ลืมอยู่แล้ว
ถูกโบยด้วยพลองไป20 ที อย่างน้อยเจ้าก็น่าจะแซงทำหลายวันหน่อย เหตุใดจู่ๆถึงได้จัดการเหลียงชีไว้เร็วเช่นนี้
กระหม่อมไม่ถนัดเล่นละครเลี้ยงชีไว้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น
มีเจ้าคอยช่วย เราต้องกำจัดคนชั่วดูแลคนดี กวาดล้างคนชั่วในราชสำนักได้แน่
กระหม่อมกลับเมืองหลวงครั้งนี้ก็เพื่อมาทวงคืนเบี้ยทหารมิได้คิดเข้ามาข้องเกี่ยว เรื่องราชสำนักของฝ่าบาท
เจ้าก้าวเข้ามาแล้ว อย่างไรก็ต้องอยู่สู้กับเราไปจนจบสิ มีที่ไหนแค่เพิ่งเริ่มก็รีบหนีแล้ว เราครองบัลลังก์มาเกือบ10 ปี อำนาจตระกูลสู้ก็ยังคงมีทั้งในราชสำนักและวังหลัง จิตใจทะเยอทะยานยิ่ง โลภมากจนเติมไม่เคยเต็ม
ก็แค่ทรายถาดหนึ่งที่ภายนอกแข็งกร้าวแต่ภายในหยาบกระด้าง คนที่จะขัดขวางฝ่าบาทได้ แต่ไหนแต่ไรก็มีเพียงอัครมหาบดีสู้
สิ่งที่เราต้องการนั้นง่ายมาก เราต้องการเพียงให้ราชสำนักสะอาดบริสุทธิ์ มีอำนาจที่สมดุลกัน
คดีทุจริตเบี้ยทหารเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากหากขุดรากถอนโคน ฝ่าบาทก็จะได้อย่างที่ทรงปรารถนา ทว่า หากสืบตามทางที่กระหม่อมวางไว้ ฎีกาคดีความผิดของขุนนางบนโต๊ะของพระองค์เกรงว่าคงต้องกองพะเนิน
วันนี้เราอนุญาตให้เจ้ามีสิทธิ์สังหารก่อนแล้วค่อยถวายฎีกาได้ วันหน้าต่อให้เกิดเรื่องใหญ่เพียงใด เราก็จะคอยช่วยเหลือเจ้า
กระหม่อมมองหมากกระดานนี้ แล้วเข้าใจในหลักการหนึ่งขึ้นมา วิธีกษัตริย์มิต้องลงมือ วิธีขุนนางต้องลงมือ
ผู้ที่รู้ใจเรา ก็มีแต่เจ้าแล้ว
พระพุทธเจ้าขา ข้าเป็นหญิงจากตระกูลหมิงนามอาถรรพ์ ยามปกติข้ากินหรูอยู่สบาย กินข้าวค่อนข้างน้อย วันนี้ข้ากินข้าวที่โรงเจ แต่ไม่คุ้นปากจริง ฮ่าฮ่าเพราะกินข้าวเหลือเกิดความสำนึกผิดในใจ ขอให้พระพุทธโปรดอภัย อย่าได้ลงโทษข้า พระพุทธเจ้าขา นอกจากสำนึกเรื่องกินอาหารเหลือ ข้ายังมีอีกเรื่องที่ต้องการอธิษฐาน การถอนมั่นครั้งนี้ เพราะคู่มั่นเดิมนิสัยไม่ดี ไม่เหมาะเป็นคู่ครอง หลังผ่านเรื่องนี้และกลับเมืองหลวงแล้ว หวังว่าพระพุทธจะคุ้มครองข้าให้ได้เจอคู่ครองที่ถูกใจ ให้มีชาติตระกูลสมกันก็พอ ไม่จำเป็นต้องเป็นเชื้อพระวงศ์ ตระกูลโหหรือตระกูลบัณฑิตอะไร ข้าให้ค่ากับความสามารถนิสัยและหน้าตามากกว่า เรื่องของความสามารถให้สอบได้ระดับหนึ่งของการสอบก็พอ ขอให้หน้าตาหล่อเหลางดงาม เช่นนี้ถึงจะคู่ควรกับข้า แน่นอนว่าทรัพย์สินเงินทองก็ขอให้มีมากหน่อย เช่นนี้เราสองผัวเมีย จะได้ใช้ชีวิตได้สบาย ฮ่าฮ่า หากไม่มีกิจการที่บ้านหรือไร่จวนโหก็ไม่เป็นไร ขอแค่รับรองได้ว่าข้าจะได้กินโจ๊กรังนกต้มตลอดเวลา ทุกฤดูกาลก็สามารถเชิญโรงเย็บปักมาตัดเย็บเสื้อผ้าให้ได้หลายลัง ส่วนพวกเครื่องประดับแปลกใหม่ก็ขอให้ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนแม่สามี ก็ต้องเป็นคนที่คบหาด้วยง่าย อย่าให้เป็นพวกตั้งกฎทั้งวัน ทรมานสะใภ้ ญาติในบ้านก็ขอแบบง่ายฮ่าฮ่า ห้ามมีเพื่อนต่างวัยสมัยเด็ก หรือญาติพี่น้องผู้หญิงที่สนิทสนมรักใคร่กัน ส่วนสูงหากสูงเกินกว่า7 ชือ ก็จะดีที่สุด รูปร่างก็ขอให้บึกบึนเสียหน่อย หากเป็นคนฝึกยุทธจะให้ดีต้องฝึกกระบี่ ท่วงท่าสง่างาม เช่นนี้แล้ว ยามที่สามีฝึกเพลงกระบี่ข้าก็สามารถเล่นพิณร่วมได้ ประมาณนี้แหละเจ้ากะ ขอพระพุทธโปรดคุ้มครองด้วย
คนที่อธิษฐานอยู่นี้ คือบุตรีในเมียเอกของจิ้งอันโหหรือ
หากข้าไม่พูดออกไปคงอึดอัดใจ พูดมานานนม ไม่รู้ว่าพระพุทธจะได้ยินทั้งหมดหรือไม่ มิสู้พรุ่งนี้ข้าจะมาอีกที ข้าจะเขียนเงื่อนไขการเลือกคู่ ลงในกระดาษ นำมาเผาอธิษฐานแด่พระพุทธ หากว่าข้า หาสามีได้สมดังใจปอง จะต้องหลอมองค์พระด้วยทอง แล้วจุดธูปให้ท่านใหม่แน่นอน
หญิงผู้นี้ หมดทางเยียวยาแล้วจริง ฮ่าฮ่า
มาตรฐานในการเลือกคู่นี้เหมือนว่าจะสูงมากไปหน่อย ทั่วทั้งใต้ล่านี้ จะมีบุรุษใดที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ได้เล่า ผู้หญิงคนนี้ เป็นอย่างที่เจ้าว่าจริง ฮ่าฮ่า พวกลูกหลานขุนนางบุญเหล่านั้น เอานางไม่อยู่ ยังดีที่เจ้ามารับไป มิได้หมายความเช่นนั้นกระหม่อมกับฝ่าบาท
คิดเหมือนกันพะยะค่ะ ไว้วันหน้ากระหม่อมจะมาขอคำชี้แนะจากฝ่าบาทใหม่
ทำไมถึงไม่เล่นต่อแล้วล่ะ นี่ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลย